สวัสดีครับ วันนี้ครับเราอยู่กับ Deepal S07 นะครับผมเราจะไปลองกันว่าโช้คเดิมมันมีปัญหาอะไรนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูครับว่าก่อนและหลังติดตั้งต่างกันยังไงครับ นี่ลองลูกระนาดดูก่อนนะ ไม่เบานะ ลูกระนาดนะครับ feeling เป็นไง มาลองถนน หลุมน้ำทั้งนั้น เนี่ยประมาณ 80เดี๋ยวให้กล้องหลังจับ โอ้โห มันสูงด้วยอ่ะ มันเป็น SUV ด้วยอ่ะ มัน ก็ยวบอ่ะ หรือตรงข้างหน้าโอ้โหดีดด้วย
โอ้โหดีด
อุ้ยได้แรงเลยได้คอนเทนต์เลยโหดีดทั้งปึ้งปึ้งเลย
ใช่
คือโช้คตัวเนี้ยนุ่มจริง แต่อาการของรถอ่ะไม่ดีข้อที่หนึ่งคือโยกเยกเนี่ยมึนอันนี้บอกเลยมึนแล้วก็ดีด อาการเหมือนโช้คยันอ่ะเหมือน set strut แล้วโช้คยันอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
คือปกติถ้าเกิดเรา set strut stroke ไม่ใช่อ่ะ stroke สั้นกว่าสปริงเงี้ยมันจะถีบเงี้ย แต่เนี้ยนี่เนี่ยข้างหลังถีบหนักเลย
เออใช่ข้างหลัง
ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าอาการของเจ้า Deepal S07 เนี่ยค่อนข้างที่จะดีดและแข็งกระด้างนะครับโดยเฉพาะด้านหลังครับอันนี้ครับเรามาลองแล้วเรารู้อาการแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูขั้นตอนการติดตั้งครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ อันนี้ลองขึ้นสะพานครับ อันนี้ประมาณ120นะครับ
ครับ
จะพาขึ้นให้ดู ลงครับ
โอเคเลย
โอเคเลยไหมครับ
โอเค ดีเลย
ดีเลย ไม่นิ่มเกินไป
ไม่นิ่มไม่นิ่ม
firm โอเคครับถ้างั้น
ไม่นิ่ม
ผมว่าพี่ happy กับ feeling นี้แล้วครับ
ใช่ใช่ชอบแล้ว
เรียบร้อยครับพี่ขอบคุณมากนะครับ